ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เช้านี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ยามมื้อเช้าวันที่ 15 เดือนพฤศจิกา พ.ศ. 2567 ครับ เช้านี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำล้นอ่าง อ่างเก็บน้ำกุลิง้อพี่น้อง ลดลงแน่แล้ว <laughs> พี่น้องทางใต้ก็สิหันใจโล่งหันใจสบายแล้วเด้อบาดนี้ น้ำบ่ท่วมไฮ่ท่วมนาเนาะ ลดลงแล้วพี่น้อง ลดลงแล้ว ลดลงหลายเติบ นี่เป็นด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังก็ลดลง ลดลงแล้วพี่น้อง อ่างเก็บน้ำกุลิง้อ บ่ล้นแฮงคือแต่เก่า ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง ลดลงหลายเติบ พี่น้องทางใต้ก็หันใจอิ่มแล้วสบายแล้ว <laughs> น้ำ ยังย้านน้ำท่วมข้าวท่วมนา ลดลงแล้วก็หันใจอิ่มหันใจสะดวกแล้วบาดนี้ <laughs> ลดลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่างเก็บน้ำกุลิง้อลดลงแล้ว